ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมในเกม One Punch Man The Strongest สำหรับหัวข้อในคลิปนี้เนี่ย ผมก็จะมาพูดถึงเจ้าตัวละครซุยริวนะครับผมว่าทำไมตอนที่เจ้าตัวละครซุยริวเนี่ยเข้ามาในเกมใหม่ๆนะครับผมทั้งเซิร์ฟเวอร์จีนย่อหรือว่าเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเนี่ยเขาถึงไม่ค่อยนิยมใช้เจ้าตัวละครซุยริวกัน ก็ก่อนที่เราจะไปทำการดูเหตุผลนะครับผมว่าทำไมเขาถึงไม่ทำการเลือกใช้เจ้าตัวละครซุยริวเนี่ยเดี๋ยวมาดูเกมที่น่าสนใจแล้วก็ผมอยากแนะนำกันก่อนเลยกันเกม DC World Collide เป็นเกมการ์ด idle แบบ Turn Based ซึ่งจะเล่นในโหมดการเล่นแนวนอน และก็จะเป็นเกมการ์ด idle เกมแรกที่ได้รับลิขสิทธิ์อย่างเป็นทางการจาก DC โหมดเกมประกอบด้วยการสะสมฮีโร่จากการ์ตูน DC การฝึกฝนตัวละคร การแก้ไขปริศนา dungeon แบบ roguelite และอีกมากมาย ประสบการณ์การเล่นของตัวเกมเนี่ยจะทำให้คุณนะครับผมย้อนไปในเนื้อเรื่องของ Forever Evil ที่ซึ่งความดีและความชั่วได้มารวมตัวกันเพื่อปกป้องโลกเคียงข้างคุณมีตัวละครฮีโร่และวายร้ายในเกมชื่อดังมากมาย เช่นแบทแมน ซูเปอร์แมน วันเดอร์วูแมน เดอะแฟลช และฮาร์เลย์ควีน พร้อมที่จะยืนเคียงข้างคุณเพื่อเริ่มต่อสู้กับศัตรูแล้ว นอกจากการรวบรวมฮีโร่แล้วคุณยังสามารถขยายเนื้อเรื่องของพวกเขา และได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับฮีโร่ที่คุณรักได้อีกด้วย มาดูโหมดการเล่นของตัวเกมกันดีกว่า ก็สำหรับเกมนี้นะครับ นอกจากการเคลียร์โหมดเนื้อเรื่องเนี่ย ตัวเกมก็ยังมีโหมดการเล่นที่หลากหลายมากมาย เช่นโหมด Elfworld จะเป็นโหมดที่ผู้เล่นเนี่ยจะสามารถเลือกทีมเข้าไปเล่นได้ โดยแต่ละวันเนี่ยฮีโร่ฝั่งศัตรูก็จะได้รับ buff ที่แตกต่างกันไปในแต่ละวัน ก็ถือเป็นอีกหนึ่งโหมดที่เล่นได้ทุกวันแล้วก็มีของรางวัลมากมาย โหมด Convergence Crisis สำหรับโหมดนี้ก็จะให้เราเข้าไปทำการเคลียร์เมืองต่างๆ แต่ว่าตัวละครฮีโร่ที่เราจะสามารถนำเข้าไปเล่นได้ในโหมดนี้เนี่ยมันก็จะมีการจำกัดบางทีก็จะเข้าได้เฉพาะฝั่งฮีโร่หรือว่าบางทีก็จะเข้าได้เฉพาะฝั่งวายร้ายและก็จะมีการเพิ่ม buff ต่างๆ แบบสุ่มในแต่ละเมืองให้เราอีกด้วยโหมด Arena สำหรับโหมด Arena เนี่ยก็จะเป็นโหมดที่เราจะสามารถนำทีมของเราเนี่ยไป PVP กับผู้เล่นคนอื่นได้ และ dungeon ฮีโร่ที่จะเปิดเนื้อเรื่องใหม่ๆ ไม่ต้องกังวลว่าจะเจอการเล่นเกมที่น่าเบื่อแล้วก็ซ้ำซากจำเจ ตัวเกมจะมีระบบที่ชื่อว่า Star Lab จะช่วยให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถรวบรวม coin และ EXP จำนวนมาก ซึ่งผู้เล่นเนี่ยจะสามารถใช้งานเพื่อเพิ่มเลเวลได้ทันทีเมื่อออนไลน์เข้าเกมมา ในเวลาเดียวกันผู้เล่นก็สามารถใช้การ train ฮีโร่ซ้ำในระบบฮีโร่เพื่อรับ coin และ EXP ที่คุณเคยใช้ไปแล้วกลับมาอย่างรวดเร็ว เพื่อจะทำให้เราสามารถทำการฝึกฝนฮีโร่ของเราได้ต่อไป เดี๋ยวผมก็จะมาขอแนะนำการจัดทีมสักหน่อยละกัน สำหรับเกมนี้เนี่ยจะมีการแบ่งตัวละครออกเป็น 3 สายนะครับ จะมีสายปัญญาสายสีฟ้า สายพลังสายสีแดง สายสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นสายว่องไว ทั้ง 3 สายเนี่ยก็จะมีการแพ้ทางแล้วก็ชนะทางกันวนกันไปนะ ก็สายปัญญานะครับผมจะชนะทางสายพลัง สายพลังจะชนะทางสายว่องไว และสายว่องไวเนี่ยก็จะชนะทางสายปัญญา ซึ่งถ้าสมมติว่าเราทำการจัดฮีโร่ที่มีสายเหมือนกันเนี่ยอยู่ในทีมเดียวกัน อย่างน้อยนะครับผม 2 คนขึ้นไปแล้วก็จะได้รับโบนัสด้วยนะครับ ถ้า 2 คนขึ้นไปเนี่ยก็จะได้รับโบนัส HP บวก 8% พลังโจมตีบวก 8% แต่ถ้ามี 3 คนเนี่ยพลังโจมตีกับโบนัส HP เนี่ยก็จะบวกเพิ่มขึ้นมาเป็น 9% แต่ถ้าเราจัดสายสีเดียวกันทั้งทีมครบ 5 ตัวเลยเนี่ยก็จะบวกโบนัส HP แล้วก็โบนัสโจมตีได้สูงสุดที่ 15% เลยนะครับเกมนี้นอกจากสายที่แตกต่างกันเนี่ยก็จะมีคลาสที่แตกต่างกันด้วยนะครับผมบางตัวเนี่ยก็จะมีรูปโล่ขึ้นมาบนหัว บางตัวอาจจะเป็นรูปดาบนะครับหรือว่าบางตัวอาจจะเป็นรูปบวกสำหรับรูปพวกนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการบอกนะครับผมว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นตัวละครที่จะทำหน้าที่อะไรนะครับอย่างเช่นรูปโล่เนี่ยก็จะเป็นตัวละครสายแท้งนะครับผมเหมาะมากๆในการเอามายืนรับ damage เพราะงั้นถ้าใครมีตัวละครที่เป็นรูปโล่เนี่ยก็ควรเอามายืนในตำแหน่งแถวหน้า ส่วนตัวละครที่เป็นรูปดาบเนี่ยก็จะเป็นตัวละครสาย damage แล้วก็ควรจะจัดไว้แถวหลังนะครับเพื่อที่ให้ตัวละครสาย damage ของเราเนี่ยไม่โดน damage ตัวละครที่เป็นรูปบวกเนี่ยก็จะเป็นตัวละครประเภทสาย support จะมีทั้งการฮิวเลือดให้เพื่อน การเพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อนอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ควรเอาตัวละครที่เป็นสาย support เนี่ยมายืนแถวหลังเหมือนกัน ให้มันยืนซับทีมเราได้นานๆ นอกจากนั้นตัวเกมก็ยังมีการจัดทีมให้ได้โบนัสด้วยนะครับผมจะเป็นส่วนที่ชื่อว่า Resonance เมื่อเรากดเข้ามาเนี่ยตัวเกมก็จะโชว์ว่าตัวละครตัวไหนสามารถจัดทีมโบนัสได้บ้าง ยกตัวอย่างอย่างเช่นตัวละครไนท์วิงของผมนะครับก็ถ้าผมสามารถจัดทีมโบนัสให้ไนท์วิงได้เนี่ยพลังโจมตีและก็พลัง HP และเพิ่มพลังป้องกันของฮีโร่ที่ใช้ทั้งหมดในทีมเพิ่มขึ้น 6%และยังมีการเพิ่ม rate block เอฟเฟกการบล็อกของพันธมิตรทั้งหมด 4%ในทุกๆ turn และก็สามารถเพิ่มได้สูงสุดที่ 12%เอฟเฟกนี้เนี่ยก็จะคงอยู่จนสิ้นสุดการต่อสู้ ก็ถ้าเราต้องการที่จะได้รับเอฟเฟกต์อันนี้นะครับผมเราก็จำเป็นต้องใช้ตัวละครไนท์วิงควบคู่กับฮีโร่ class tank 1ตัว แล้วก็ฮีโร่สาย support 1ตัวสำหรับใครที่อยากเล่นเกม DC World Collide สามารถดาวน์โหลดเกมมาเล่นในช่วงโค้ด beta จากลิงก์ใต้ description ได้เลย จะมีโค้ดได้ใส่ถ้าเราใส่โค้ดไปเนี่ยเราก็จะได้รับรางวัลตัวละครสุดพิเศษนั่นก็คือตัวละคร Harley Quinn อีกหนึ่งตัวละครสุดน่ารักจากหนังเรื่อง Suicide Squad นั่นเอง และก็อย่าลืมที่จะเข้าไปทำการกดไลค์ Facebook Official ของตัวเกมเพื่อติดตามข่าวสารต่างๆ ได้ ลิงก์ก็จะอยู่ใน description เหมือนเดิม ดูเกมที่น่าสนใจกันไปแล้วนะครับเราก็กลับมาที่เจ้าตัวละครซุยริวกันก็ก่อนที่เราจะไปทำการดูเหตุผลว่าทำไมเจ้าตัวละครซุยริวที่โคตรจะเท่มากๆในอนิเมะนะครับผมทำไมเขาถึงไม่นิยมใช้กัน ตอนที่เจ้าตัวละครตัวนี้เข้ามา ก็ก่อนที่เราจะไปทำการดูเหตุผลกันเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาดูรายละเอียด skill ของเจ้าตัวละครซุยริวกันก่อนเลยกันเราก็มาเริ่มกันที่ skill แรกนะครับสับ skill แรกเนี่ยเจ้าตัวละครซุยริวจะทำการโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยว 2 ครั้ง จะสร้าง damage จาก 140%พลังโจมตี และหลังจากโจมตีเสร็จเนี่ยเจ้าตัวละครซุยริวก็จะได้โล่ดูดซับ damage 25%จากค่า HP สูงสุดของตัวมัน มากันที่ skill ulti นะครับสับ skill ulti เนี่ยเจ้าตัวละครซุยริวก็จะทำการโจมตีเป้าหมายแถวหลังนะครับด้วย combo 5 ครั้ง จะสร้าง damage จาก 120%พลังโจมตี แต่ถ้าหากเจ้าตัวละครซุยริวเนี่ยมี buff จาก skill passive นะครับหรือว่าได้รับ buff จาก skill passive เนี่ยเจ้าตัวละครตัวนี้ก็จะสามารถสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นได้อีก 160%นะครับ skill ulti ของเจ้าตัวละครซุยริวเหมือนจะได้รับการ buff มาด้วยนะครับเพราะว่าตอนแรก skill ulti ของเจ้าตัวละครซุยริวเวลาที่มันได้รับ buff ในการสะสมพลังงานนะครับผมจาก skill passive ของมันเนี่ยมันจะทำการเพิ่มพลังโจมตีอีก 80%เท่านั้นนะครับแต่เหมือนว่าตัวเกมไปแอบ buff มาตอนไหนก็ไม่รู้นะครับผมก็เลยเพิ่มมาที่ 160%อย่างที่เราเห็นกันตอนนี้นะ ส่วนถ้าเราทำการอัพอาวุธขึ้น 3 ดาวเนี่ยตรงที่เพิ่ม damage ตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น 240% นะครับและก็จะมีการลด damage ของเป้าหมายที่ติด critical ด้วยนะครับผม 30% เป็นระยะเวลา 2 รอบมาต่อกันที่สกิล passive นะครับสำหรับสกิล passive ของเจ้าตัวละครซุยริวเนี่ยทุกครั้งที่เจ้าตัวละครตัวนี้ได้รับโล่เจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยก็จะทำการสะสมพลังงานนะครับผมเป็น buff นั่นเองนะสามารถสะสมพลังงานได้สูงสุด 2 ชั้นนะครับและเวลาที่เจ้าตัวละครซุยริวเนี่ยได้รับ buff ในการสะสมพลังนะครับผมเจ้าตัวละครตัวนี้ก็จะทำการเพิ่ม damage ให้ตัวเองและก็เพื่อนร่วมทีมนะครับ 25% และสกิล passive ของเจ้าตัวละครซุยริวก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับผมเพราะว่าเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยจะมี passive ในการลด damage ที่ไม่ใช่ critical ลงอีก 40% ด้วยสำหรับสกิล passive ของเจ้าตัวละครตัวนี้ก็ได้มีการปรับมาด้วยนะครับเหมือนกับสกิล ulti เลยนะสำหรับเหตุผลแรกที่ผมคิดได้เนี่ยก็คือการที่ไม่รู้ว่าจะเอาเจ้าตัวละครซุยริวเนี่ยเข้ามาแทนใครนะครับอันนี้ก็จะเป็นทีมที่ผมจำลองตอนที่เจ้าตัวละครปู่บอมเข้ามาแล้วผมก็คิดว่าผมน่าจะใช้ทีมนี้นะครับให้เราคิดว่าเจ้าตัวละครราชาทะเลลึกตัวนี้คือปู่บอมนะครับเพราะเจ้าตัวละครราชาทะเลลึกกับปู่บอมเนี่ยมันจะเป็นตัวละครสายต่อสู้ที่จะมีสกิล call เหมือนกันและ call ปู่บอมอย่างที่เรารู้กันนะครับผมว่ามันต้องใช้ทั้ง 4 สายนะและตอนนี้สายต่อสู้ในทีมของผมนะครับก็มีทั้งเจ้าตัวละครหน้ากากหวานในการเอามา buff ความเร็วแล้วก็หมาเฝ้าบ้านแมนนะครับผมในการที่จะเอาไว้ buff เลือดให้เจ้าตัวละครจีนอตยิ่งซึ่งผมคิดว่าทีมชุดนี้ก็ค่อนข้างลงตัวแล้วนะครับและถ้าเรามาลองคิดกันดูว่าเราจะเอาเจ้าตัวละครซุยริวมาแทนใครนะครับก็ถ้าสมมติว่าเราจะมาแทนเจ้าตัวละครหน้ากากหวานเนี่ยเราก็ต้องมาทำการปรับเปลี่ยนหลายอย่างเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการปรับความเร็วให้ตัว damage ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นทัตสึมากิร่าง2หรือว่าจีนอตนะซึ่งผมคิดว่าถ้าจะเอามาแทนเจ้าตัวละครหน้ากากหวานร่าง SSR ก็ดูแล้วไม่น่าจะคุ้มสักเท่าไหร่นะครับส่วนถ้าเราจะเอามาแทนเจ้าตัวละครอย่างหมาเฝ้าบ้านแมนแล้วมาลองเทียบประโยชน์กันแล้วนะครับผมคิดว่าหมาเฝ้าบ้านแมนน่าจะมีประโยชน์กว่านะครับผมประโยชน์แรกของหมาเฝ้าบ้านแมนเลยก็คือการเพิ่มลูกไฟเพื่อร่วมทีมนะครับประโยชน์ที่2เนี่ยก็คือ ulti ของมันสามารถบล็อกลูกไฟได้นะก็ถ้าเราทำการอัพอาวุธ3ดาวมันเนี่ยมันก็จะสามารถทำการบล็อกลูกไฟได้สูงสุดที่3พลังงานเลยนะครับและประโยชน์ที่3นะครับผมก็คือมันจะสามารถเพิ่มเลือดให้เพื่อนร่วมทีมได้นะครับมันก็จะสามารถช่วยทำให้เจ้าตัวละครจีนอนเนี่ยยิงได้แรงอยู่ถึงแม้ว่าจะอยู่ใน meta ปูบอมถึงแม้ว่าจะไม่สามารถยิงทะลุโล่ได้นะครับแต่ถ้ามันได้ยิงเรื่อยๆเนี่ยโล่ก็มีสิทธิ์แตกได้เหมือนกันก็ถ้าจากที่ดูเหตุผลแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าตัวละครซุยริวที่มีดีในการ buff damage แล้วลองมาเทียบประโยชน์กับเจ้าตัวละครวัตด็อกแมนแล้วก็หน้ากากหวานร่าง SSR เนี่ยส่วนตัวผมมองว่า 2 ตัวละครตัวนี้น่าจะยังมีประโยชน์มากกว่าเจ้าตัวละครซุยริวอีกนะครับส่วนถ้าจะเอาเจ้าตัวละครซุยริวมาแทนตัว core อย่างปู่บอมหรือว่าราชาทะเลลึกที่ผมสมมุติว่าเป็นปู่บอมเนี่ยมันก็เอามาแทนกันไม่ได้นะครับเพราะถ้าเราปู่บอมออกไปเนี่ยเราก็จะไม่มี skill core ใช้นะนี่ก็จะเป็นเหตุผลแรกที่ผมคิดได้นะครับผมว่าทำไมเขาถึงไม่นิยมใช้เจ้าตัวละครซุยริวในทีมหลักกันส่วนเหตุผลที่ 2 ที่คนเขาไม่ค่อยสุ่มแล้วก็นำเจ้าตัวละครซุยริวมาไว้ในทีมเนี่ยก็เพราะว่า หลังจากเจ้าตัวละครซุยริวเข้าได้เดือนเดียวนะครับตัวละครที่โคตรจะมีประโยชน์แล้วก็ติด meta ยาวๆไม่แพ้กับเจ้าตัวละครปู่บอมก็จะเข้ามานั่นก็คือตัวละครอย่างเจ้าโซนิกร่าง2นะครับก็อย่างที่เรารู้กันว่าใน meta ปู่บอมเนี่ยตอนนั้นเราจะสามารถเลือกใช้สายอาวุธนะครับผมหรือว่าสายสีเหลืองได้แค่2ตัวเท่านั้นก็คือแฟลชประกายแสงกับซอมบี้แมนซึ่งทั้ง2ตัวเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะเก่งสักเท่าไหร่นะครับแต่พอการมาของเจ้าตัวละครโซนิกร่าง2ที่มาเป็นสายอุปกรณ์เหมือนกันเนี่ยเจ้าตัวละครตัวนี้ก็สามารถเข้ามาแทนที่แฟลชประกายแสงหรือว่าซอมบี้แมนของทีมเราได้เพราะงั้นเหตุผลนี้นะครับผมก็เลยคิดว่าหลายคนน่าจะเลือกข้ามเจ้าตัวละครซุยริวแล้วก็ไปสุ่มเจ้าตัวละครโซนิกร่าง2กันนะเพราะถ้าเทียบประโยชน์กันนะครับผมมองว่าเจ้าตัวละครโซนิกร่าง2เนี่ยมีประโยชน์กับเจ้าตัวละครซุยริวเยอะเลยนะครับเพราะถ้าเราลองเทียบประโยชน์กันนะครับผมกับตัวละครซุยริวกับโซนิกร่าง2เนี่ยผมมองว่าเจ้าตัวละครโซนิกร่าง2มันมีประโยชน์กว่าซุยริวเยอะเลยนะนอกจากที่ตัวมันนะครับผมจะ ulti เป้าหมายรายเดี่ยวแถวหลังที่แรงแล้วนะครับเจ้าตัวละครตัวนี้พอเราทำการอัพขึ้น5ดาวเนี่ยมันก็ยังมี buff ในการเพิ่มความเร็วนะครับผมเอามาแทนเจ้าตัวละครหน้ากากหวานได้เลยนะคือหน้ากากหวานร่าง SSR มันก็เพิ่มความเร็วเหมือนกันนะครับแต่ว่าเจ้าตัวละครโซนิกร่าง2มันเพิ่มความไวได้มากกว่าเพราะเจ้าตัวละครตัวนี้ passive ของมันก็คือการเพิ่มความไวให้ตัวมันเอง 15% นะแต่ผมก็กลับมองได้แบบนี้เหมือนกันนะครับผมสมมุติว่าเราทำการสุ่มเจ้าตัวละครซุยริวมาเก็บไว้ก่อนแล้วรอเจ้าตัวละครโซนิกร่าง2เข้ามาแล้วเราทำการปั้นเจ้าตัวละครโซนิกร่าง2นะครับผมให้ขึ้น5ดาวแล้วก็เจ้าตัวละครโซนิกร่าง2เนี่ยเข้ามาแทนหน้ากากหวานนะครับแล้วเราก็คอยเจ้าตัวละครซุยริวเนี่ยเข้ามาแทนซอมบี้แมนหรือว่าแฟลชประกายแสงนะผมคิดว่า2ตัวละครตัวนี้ก็น่าจะเล่นคู่กันได้แล้วแหละครับแต่ผลนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ค่อนข้างยากนะครับเพราะคงไม่มีใครที่จะบ้าทำการสุ่มเอาเจ้าตัวละครซุยริวแล้วก็มาทำการเก็บไว้นะครับรอเจ้าตัวละครโซนิกร่าง2เนี่ยเข้ามาแล้วคอยเจ้าตัวละครซุยริวมาใช้นะเว้นแต่บางคนที่รวยจริงๆนะครับผมอาจจะทำแบบนั้นก็ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปที่ว่าทำไมเจ้าตัวละครซุยริวถึงไม่ค่อยได้รับความนิยมหรือว่าคนไม่ค่อยสุ่มมันตอนที่มันเข้าเกมมาเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ